ต่อมานะครับเราก็มาดูวิธีการทำงาน Google Drive บนโทรศัพท์มือถือกันบ้างนะครับ ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำส่วนประกอบต่างๆ แล้วก็การทำงานเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของตัว Google Drive บนโทรศัพท์มือถือหรือว่าอุปกรณ์พกพานะครับ
เริ่มต้นนะครับ เราต้องติดตั้งตัว โปรแกรม ตัว Google Drive ในโทรศัพท์มือถือของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปใช้งานในส่วนของ ตัว Drive นะครับ สำหรับหน้าจอการทำงานของตัว Google Drive นะครับ ก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะมีเมนูอยู่ด้วยกัน สี่เมนูด้วยกันนะครับ เมนูแรกก็คือเป็นรูปหน้าแรกนะครับ ก็จะแสดง งานทั้งหมดนะครับ ที่เราเปิดใช้งานล่าสุดนะครับ แล้วก็ เมนูรายการติดดาวนะครับ อันนี้ก็ เป็น งานที่เราได้ติดดาวเอาไว้นะครับ ก็มาแสดงในส่วนของตรงนี้ ถัดมาก็จะเป็นรายการที่มีการทำงานร่วมกันอยู่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟล์นะครับ ทั้งหมดนะครับของเราที่ อยู่ใน Google Drive นะครับ สำหรับด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิก เพื่อดูนะครับ อ่าก็จะสามารถดูในส่วนของล่าสุดนะครับ แล้วก็ ไฟล์เอกสารแบบออฟไลน์นะครับ แล้วก็ถังขยะ แล้วก็การแจ้งเตือน แล้วก็ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ซึ่งเราสามารถจะเข้าไป ตั้งค่าการใช้งานได้นะครับ สำหรับในส่วนตั้งค่าที่จะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ในเรื่องของการโอนถ่าย ไฟล์ข้อมูลนะครับ ซึ่งเราสามารถจะกำหนดได้ว่า เราต้องการที่จะโอนถ่ายไฟล์ข้อมูล ผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนะครับ ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้นะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็เป็นในเรื่องของการจัดการบัญชีนะครับ ซึ่งในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มบัญชี Google นะครับ หรือจะเป็นบัญชีของหน่วยงานองค์กรนะครับ เราสามารถจะเพิ่มบัญชีเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ ก็ให้เราใส่บัญชีอีเมลไปปกตินะครับ